ب ิ سم الله الرحمن الرحيم ด้วยพระนามของอัลละฮ์ผู้ทรงกรุณาปรานีผู้ทรงเมตตาเสมอ อบบการสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิของอัลเลาะห์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลกอามผู้ทรงกรุณาปรานีผู้ทรงเมตตาเสมอมมาลิิกยดดีนผู้ทรงอภิสิทธิแห่งวันตอบแทน เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พุกฆ้าพระองค์เคารพและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พุกฆ้าพระองค์ขอความช่วยเหลืออุตขอพระองค์ทรงแนะนำพวกฆ้าพระองค์ซึ่งทางอันเที่ยงตรง ศิราตัลละซีนอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยรุลมะกดูบอะลัวลันคือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขามิใช่ทางของพวกที่ถูกเกลียและมิใช่ทางของพวกที่หลงผิด